ตื่นเช้ามานึกอยากกินนึ่งปลาค่ะ ก็เลยนึ่งปลากินค่ะ พร้อมด้วยข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราย่างไว้เราจะทำตำแจ่วค่ะ กินกับปลานึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกแคที่บ้านค่ะ เดี๋ยวรอให้ปลาเขาสุกเราก็จะเอาดอกแคลงค่ะ นึ่งปลาตำแจ่ว วันนี้นึกอยากกินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของเรา นึ่งปลาค่ะ พร้อมด้วยข้าวเหนียวร้อนๆ ตำแจ่ว โกโก้ร้อนหนึ่งแก้ว คุณสามีชงมาให้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกินยาแล้วค่ะ มาบ้านได้เวลากินแล้ว ข้าวเที่ยง ข้าวปุ้น น้ำยาป่า นี่ละ ทำไว้เมื่อวานนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยมาอุ่นกินค่ะ ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ เวลาเราทำอาหาร เราก็คนไทยอะเนาะ เราก็ชอบกินรสจัด อย่างไก่เนี่ย เราก็กินได้ทุกส่วน แต่ถ้าเป็นฝรั่งส่วนมากเขาก็กินหน้าอกไก่กันค่ะ ก็มีเพื่อนๆของคุณสามีหลายคนที่เขาสงสัย เวลาเราทำอาหาร เราใส่เลือด ใส่ตีนไก่ นู่นนั่นนี่ ส่วนของไก่อะค่ะ เขาก็จะถาม กินได้เหรอ โอ้ย เฮาเลยอยากบอกจะมาบ่ฮู้จักของแซ่บแท้น้อวะ ฝรั่งนี่ กินมันก็สิกินแต่เนื้อเด้ แบบติดๆมันอีหยังสิ เขาก็บ่ค่อยกินกันแหม เฮาล่ะ โอ้ย งึดหลายเนาะ บ่ฮู้จักของแซ่บของนัว เฮาก็กินได้หมดล่ะวะ พ่อแม่พากิน มีหยังก็กินไป เรื่องที่เว้าให้ฟังก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะกินขนมจีนกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้กินยากันเลยค่ะ เรื่องเล่าของวันนี้ค่ะ เที่ยงนี้ค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ว่าจะเป็นที่กินที่เที่ยวที่ไหนหรือรายการอาหารอะไรนะคะ คุณนายแม่ลาไปด้วยขนมจีนน้ำยาป่าจ้า เที่ยงนี้